สวัสดีครับ นักเรียนสโตอิกทุกท่านนะครับ วันนี้ชวนท่านฟัง 11 ข้อคิดที่ดีสุดสโตอิกจากหนังสือถึงโมโหก็อย่าสู้คนโง่นะครับ ถ้าที่ผมดูนะครับ 11 ข้อนี้ทำให้ผมนึกถึง วิธีสโตอิกของเซเนกานะครับสำหรับการปลดปล่อยความโกรธนะฮะคือ 1. รับรู้ว่าความโกรธไม่ค่อยมีประโยชน์ 2. ทำให้การบรรลุถึงความสุขของจิตใจเป็นเป้าหมายสุดคุณฮะ 3. เลือกเพื่อนคุณอย่างฉลาด 4. อารมณ์ร้อน ใช้ศิลปะและดนตรีทำให้จิตใจสงบ 5. เรียนรู้ความโกรธของคุณและหยุดมันก่อน 6. ต่อต้านแรงกระตุ้นที่อยากรู้อยากเห็น 7. อย่าหาเหตุผลที่จะโกรธ 8. ดูฐานะผู้กระทำความผิด 9. รอสักครู่ 10. ต่อสู้ตัวเอง 11. บันทึก สร้างชุด ของกรณีศึกษาความโกรธ 12. รักษาความอดทน 13. รักษาดีกว่าลงโทษ 14. เปลี่ยนความโกรธเป็นความชื่นชม 15. หยุด เป็นนักร้องแล้วก็ 16 สะท้อนตนเองนะ คล้ายกับ สิ่งที่ข้อคิดดีจากหนังสือเล่มนี้นะครับถึงโมโหก็อย่าสู้คนโง่นะครับคือ คนที่นิ่งได้จนถึงที่สุดคือผู้ชนะนะครับ คือเขาบอกว่า คนที่นิ่งอยู่ได้โดยไม่ยินดีไม่ยินร้ายคือคนที่จะชนะในท้ายสุดครับ นี่ก็เป็นแนวทางคล้ายสโตอิกเหมือนนะคือสโตอิกนั้นจะ โฟกัสสอนให้เราเนี่ย มีความสงบครับมีความสงบ แล้วก็มีการตอบสนองกับเหตุการณ์ ได้อย่างสงบครับ ไม่ได้ตกเป็นทาสของอารมณ์ความโกรธความกังวลความกลัวครับ เป็นคนที่นิ่งครับดังนั้นเนี่ย ถ้าคุณอยากศึกษาแนวทางการ รับมือหรือว่าต่อสู้กับความโมโหนะ ลองศึกษาสโตอิกได้นะครับมันเป็นอะไรที่ มีประโยชน์นะครับเพราะว่าเนี่ยสโตอิกนั้นจะเป็นเรื่องราวของการนะครับ คือมันจะมี step 4 step นะก่อนที่จะเกิดพฤติกรรมมันมาจากเหตุการณ์ครับแล้วก็ ต่อมาเราตีความเหตุการณ์นะครับถ้าตีเหตุการณ์ลบเนี่ยจะเกิดอารมณ์ครับพออารมณ์เกิดแล้ว จึงก็เกิดพฤติกรรมนะครับนั้นเนี่ยถ้าคุณสามารถที่จะ ปลดล็อก ตรงมุมมองและความเห็นคุณได้นะ และทำให้มันไม่เป็นอารมณ์ลบขึ้นมานะ พฤติกรรมลบไม่มีครับเนี่ยตรงนี้สำคัญนะเนี่ย นะถ้าคุณมีการแบบว่า ตั้งเป็นเหมือนกับ ชุดความเชื่อว่าเนี่ยนะ ว่า คนที่นิ่งได้คือผู้ชนะเนี่ยแล้วเอามาใส่ตรงนี้ได้ครับนะ การที่ จะปล่อยให้เกิดอารมณ์โกรธนั้น จะยากขึ้นครับคุณจะโกรธน้อยลงครับแล้วก็พฤติกรรมแย่ก็จะ ไม่มีนะครับนี่เป็นการเอาไปใส่ตรงนี้ฮะไปช่องที่2นี่ฮะ วิธีชนะที่ดีที่สุดไม่ใช่การตั้งหน้าตั้งตาสู้แบบตาต่อตาฟันต่อฟันนะครับแต่เป็น ความนิ่งครับนะฮะนี่ก็เป็นการเอาไปใส่ช่องนี้เหมือนกันฮะใส่ช่องนี้ฮะช่องนี้นะเป็นที่ mindset ชุดความคิดความเชื่อนะครับนะฮะ คือ เราสามารถชนะอีกฝ่ายได้ด้วยการไม่ตอบโต้ครับนะไม่ต้องสู้เพราะว่าการไม่สู้แหละคือสิ่งที่ฉลาดที่สุดครับเนี่ยย้ำคำนี้การไม่สู้สิ่งที่ฉลาดที่สุดฮะนะฮะ หากโมโหขึ้นมาก็ให้อะไรครับ สมมติตัวเองเป็นวิญญาณออกจากร่างครับและมองจากมุมบนครับสมมุติว่าตัวเองนั้น เป็นบุคคลที่3ครับกำลังดูละครการถกเถียงที่เกิดขึ้นครับ วิธีการนี้ จะทำให้เรามีสติและมองอีกฝ่ายได้ชัดเจนว่า เขากำลังแค่ยั่วโมโหคุณ แล้วก็เขาต้องการอะไรครับแล้วก็ เราจะตอบโต้กลับหรือตอบสนองกลับได้มีสติมากขึ้นเป้าหมายครับนิ่งครับ นิ่ง คือผู้ชนะครับนะฮะ คนที่นิ่งอยู่ได้โดยไม่ยินดีไม่ยินร้ายคือคนที่จะชนะในตอนท้ายสุดฮะเนี่ยถ้าเรา ถอนอีโก้ตัวเองออกไปครับนะอีโก้คือการ ยึดติดว่าเป็นตัวฉันของฉันนะฮะหรือเป็นการยึดว่าเป็นเรื่องส่วนตัวถ้าถอนส่วนตัวไว้ได้นะแล้วมองจากมุมบนมองว่าเนี่ย อีกคนนึงกำลังสู้อีกคนนึง เราจะสามารถนิ่งได้ครับนะฮะ จงละทิ้งศักดิ์ศรีที่เป็นภาระและไร้ประโยชน์ครับ จงทิ้งอีโก้ตัวเองครับถ้าคุณทิ้งอีโก้ตัวเองได้นะ คุณจะไม่ ได้รับแรงกระแทก จากการที่ คนโง่นั้นกำลังจะเล่นงานคุณนะฮะ อดทนไม่สู้คนโง่ได้คือผู้ชนะครับเนี่ยครับนี่ก็ชัดเจนนะคือ การที่คุณจะรู้ว่าใครว่าโง่หรือไม่โง่นั้นเนี่ย มันมาจากข้อ6คือว่า คุณต้องมี mindset ว่าคุณจะต่อสู้ กับคนที่ มีค่ามีควรค่าพอที่จะคุณต่อสู้ถ้าคนนั้น มีค่าต่ำกว่าคุณครับอดทนฮะอดทนไม่สู้ครับ คุณก็จะชนะได้ครับเพราะว่าอะไรครับ อย่าลดตัวครับไปสู้กับคนที่โง่คุณฮะ นี่เป็น mindset ตรงนี้ฮะถ้าคุณเอามาใช้นี่ได้ฮะเนี่ย การตอบสนองอารมณ์จะไม่เกิดขึ้นมาเลยนะฮะ จงพาตัวเองเข้าไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยคนเก่งครับเพราะว่า ถ้าคุณอยู่ในคนเก่งนะสังคมคนเก่งเนี่ยเขาจะมีสติปัญญาเขามีตรรกะ เขาจะไม่ หาเรื่องชวนทะเลาะ ยั่วโมโหคุณทำให้คุณต้อง มีความโมโหสติแตกแน่นอนฮะสังคมดีครับ อารมณ์ก็จะดีขึ้นนะมันก็ไปคล้ายกับที่สโตอิกนะคือนะครับ เลือกเพื่อนคุณอย่างชาญฉลาดนะครับ ต่อมาครับ อย่าสิ้นเปลืองเวลาชีวิตไปกับการต่อสู้คนอื่นครับเพราะว่า เวลาของเรามีจำกัดนะครับเรามีจำกัดเนี่ยนะเนี่ยมันก็ไปคล้ายข้อ11คือ คำนึงถึงคุณค่าเวลาที่คุณมีอยู่เสมอนะครับ อย่าเอาเวลาที่มันมีค่าสำหรับคุณในแต่ละวันนั้น ไปใช้กับการทะเลาะเบาะแว้งกันเพราะว่า ทะเลาะเบาะแว้งเวลาต แค่คุณเสียเวลาไม่กี่วินาทีในการทะเลาะเบาะแว้งครับมันอาจจะกลายเป็นเรื่องราวขัดแย้งที่บานปลายต้องเสียเวลาเป็น หลายชั่วโมงนะ3 4 5 ชั่วโมงหรือบางทีต้องติดคุกครับ เสียเวลานะครับดังนั้นเนี่ยคิดให้ดีนะครับว่าเนี่ย จะยอมสละเวลา 3-4 ชั่วโมงหรือทั้งวันเนี่ยกับสิ่งที่ไร้สาระนี่เหรอ สู้เอาเวลา เหล่านั้นไปใช้กับครอบครัวไปใช้งานอดิเรกที่ผ่อนคลายจะดีกว่าไหมแลกกันครับเนี่ย แค่เอาไปหยอดตัวนี้ฮะเดี๋ยวไว้ช่องนี้ครับรับรองว่าพฤติกรรมแย่จะเกิดขึ้นน้อยลงมากครับเพราะว่าคุณจะสามารถระงับอารมณ์โกรธได้นะครับถ้าคุณถอดอัตตาอันดับแรกนะ ถอดอัตตาครับ คุณต้องไม่เอาความโกรธนั้นมาเป็นเรื่องส่วนตัว นะครับ แล้วก็ถอนตัวเองออกไปข้างบนครับแล้วมองลงมาเนี่ยมันก็เป็นแค่การทะเลาะใครสักคนนึงอ่ะอย่าได้ไปอะไรมากมายครับแล้วก็บอกตัวเองว่า อย่าไปสู้กับคนที่ ต่ำกว่าครับ แล้วก็ระงับตัวเองนะครับการเป็น ใครก็ตามที่นิ่งได้นานสุดจะเป็นผู้ชนะเนี่ยพยายามบอกอย่างนี้ แล้วคุณจะ ไม่ตอบโต้ไม่ตอบสนองครับคุณจะได้เอาเวลาไปใช้ กับสิ่งที่มันเป็นประโยชน์นะฮะ บอกตัวเองนะครับว่าการยอมถอย ให้กับคนโง่นั้นเป็นเรื่องฉลาดครับนี่ก็เช่นกันนะก็เอาไปหยอดไว้ที่ตรงนี้เหมือนกันฮะ ต่อมาครับ คือถ้าคุณสามารถที่จะผ่านเหตุการณ์นี้ได้นะ อย่าได้เก็บเอาไว้นะครับเขียนฮะ เขียนบันทึกครับ ระบายความโกรธครับระบายความอัดอั้นให้หมดครับเพราะว่า ถ้าเก็บไว้นะ มันสุมอกครับสุมอกแล้วทำให้คุณเนี่ยรู้สึกไม่สบายหงุดหงิดแล้วก็ จะกลายเป็นซึมเศร้านะครับเขียนฮะเขียนระเบิดระบายมาแล้วฮะ ระบายมาแล้วก็นะฮะ เก็บไว้อ่านคนเดียวครับอ่านคนเดียวหรือไม่ก็เป็นการทิ้งไปเลยครับเพราะว่า แค่คุณเขียนนะครับแค่คุณเขียนเนี่ยมันจะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นนะครับมันจะคล้ายกับตรงนี้นะฮะ นี่ครับผมไปเจอภาพนี้มาคือ มันก็เป็น CBT นะคือการเขียนคล้าย CBT คืออะไรครับ มันเป็นการระบายเป็นการแบบ เรียกว่า อันนี้ก็คล้ายๆกับเส้นด้ายนะเป็นการดึงเส้นด้าย ที่มันยุ่งเหยิงนั้น มาจัดระเบียบหมวดหมู่ครับและทำให้ทุกอย่างมันง่ายขึ้นนะครับการเขียนเช่นกันนะครับมันจะทำให้ความ ขุ่นข้องหมองใจนะความอัดอั้นอะไรก็ตามที่คุณเก็บเอาไว้เนี่ยระบายออกไปครับระบายออกไป หรือไม่ก็เรียบเรียงให้มันเป็นอะไรที่มันเป็นระเบียบเรียบร้อยครับแล้วคุณจะมีความสบายใจมากขึ้นนะครับเนี่ยนี่เป็นหลักการที่ ผมว่าในเล่มนี้เขาเอามาใช้ แล้วก็สามารถเอาสโตอิกมาประยุกต์ใช้ได้เลยครับนะถ้าคุณอยากจะเข้าใจนะแนวทางการรับมือกับความโกรธ รับมือในการแบบ ควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ดีขึ้นนะแล้วก็มีมุมมองที่ดีขึ้นกับเหตุการณ์นึงผมชอบคำนี้คือคนดีย้อมเหตุการณ์ด้วยสีของเขาเอง และเปลี่ยนสิ่งที่เกิดขึ้นให้เป็นประโยชน์เขาเองครับถ้าคุณทำได้อย่างนี้นะรับรองว่า ไอ้อารมณ์โกรธขุ่นมัวและการตอบสนองที่แย่ๆจะลดลงไปเยอะเลยครับนะก็เป็นข้อมูลนะครับเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ